สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เป็นโชเฟอร์ พาลูกพาหลาน พาแม่มาเที่ยว ญาติพี่น้อง ลูกหลานเหลนหลนหลอด
มาเที่ยวไส
มาเที่ยวบุญละห้าโคกเพิ่นว่า
บุญประจำปีบ้านละห้าโคกเนาะ พระธาตุอุโมงค์พี่น้อง แม่นบ่วะ อุโมงค์แม่นอยู่เฮ้ย แม่นแล้วเนาะ คันอันพระธาตุโพนจัง พระธาตุโพน พระธาตุอันพ่อแท่นคำเหลือง อันนี้พระธาตุอุโมงค์แม่นเขาแล้ว เมื่อนี้พากัน
อย่าเพิ่งไป
พาครอบครัวญาติพี่น้องทั้งเขยเฒ่าพี่น้องเอ้ย มาเที่ยว
มาก่อน มาก่อน มาตกลงกันก่อน อย่าเพิ่งไป
ตกลงจักโมงเมือ
มาประชุมกันก่อน
3 โมงบ่
อย่าเพิ่งไปเลย อย่าเพิ่งไป มาได้ละไป
ฮะ ตอนนี้เที่ยง 3 โมงละเมือเนาะ
3 โมงแล้วมารวมตัวกันโลด
รวมกันมาจักคนนี่ สอง สี่ หก แปด 10 12 13 14 15 16 17
2 4 16 17
17 คน
ฮะ นี่มันจนสิเที่ยงเป็นเสร็จจักชั่วโมง
เพื่อกินข้าวก็บ่ายโมงเลย เพื่อเลาะ
นี่ 11 โมงกว่าสิเที่ยงแล้วนี่นะ เหลืออยู่ 20 นาทีก็เที่ยงแล้ว
ประมาณ 3 โมงก็พากันเมือ
แม่นแต่ว่า
อ้าย เจ้าสิเอาอยู่สาด อ้าวค่ะ เจ้าอยากปูนั่งกับลูกเจ้า นั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่วัดพู้นแหละ เคยเฒ่าคือขนาด เฮ้ย ทั้งติ๊บข้าวทั้งน้ำ ถือเอานะแม่ แม่น้ำนะ เขาออกมาแล้ว ปลาหลอกเด้อรถนะ ละ นักบ่เสื้อผ้าน้องนะ ฮะ เอ้ย คือแท้เด้ อ่ะ มันหาหูเจ้าของอีกซะเด้อ โอ้ เห็ดมีแต่แนวหาหูจังไข่ บอส ใส่แว่นคือบ่ใส่ ใส่นะแม่ ผู้เสียงเขาเปิดสไลเดอร์ได้ตุ่มๆ นะ เด้ทางเข้าวัด นี่
เอาตัวใหญ่นะใส่ อะไร ทำใส่ตัวน้อยที่ลูก โอ้ หาตัวเลยเนาะ มาใส่ ไอ้ยา โอเคครับผม
ไปเฮ้ยพูย่างเข้าวัดก่อน ปะย่างเข้าวัดก่อน
มา มาพี่
เฮ้อ ว่าซะ
มา จับมือ แฮน พี่แฮน
พาญาติพี่น้องทางแม่ย่าพี่น้องเอ้ยมาเที่ยว นานๆ พาเพิ่นไปที่ สาวแพงกะชวนเพิ่น ชวนเพิ่นมา เพิ่นหอยไปนั่นแหล้ว บ่ได้เห็นแต่เหิงแล้วเพิ่นว่า รถเด้อเฮ้ย ทางหน้านะเฮ้ย มาพร้อมกัน 11 คน โอ้ แต่ละครอบครัวมาเต็มรถ ตั้งแต่โควิดบ่ได้เปิดนะคะ ก็สิเปิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ปิดตั้งแต่โควิดเข้าเนาะ บ่ได้จัดงาน นี่หากะมาจัดงานเป็นทางการอีกแล้วพี่น้อง ก็ 3-4 ปีแล้วบ่ได้มา นี่ คล้ายๆ พระธาตุอิงฮังเนาะพี่น้อง โอ้ เพิ่นปูเดิ่นใหม่แล้วพี่น้อง สาวแพงเคยมาช่วงโควิดนะ เคยมาใส่บาตรพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้จัดงานแต่ว่าใส่บาตรนะใส่อยู่ แม่นแล้วกระเบื้องสีนี่แหละมาตอนนั้น เออบอสหนบ เออไอ้หนบแหละ ไปบูชาเอาอันดอกไม้ก่อนลูก เอาดอกไม้เอาธูปเอาเทียนก่อน
ไปมัน ไปไหว้ต้องเอาไว้
แดด แดดอ่อนจังมาไหวปะฮอด เฮ้ยหวานกินเขาเห็นแล้วผมไม่ เดินวาดพี่น้องมีต้นไม้ ต้นไม้เยอะแยะ ออกจากวัดแล้วพี่น้อง บอสบอสสิเอาหยังบอสเอาหยัง เอาหยังของเล่นนะบอส อีหยังอันนั้นน่ะ อีหยังก็ซื้อคันน้อยอีกแหละ เออนี่มีคันน้อย อันเท่าไหร่
นี่ชุดหนึ่งมัน75
75หาเลือกเบิ่งหลายแบบดู ป้าผาดเพิ่นว่าให้ซื้อเครื่องเล่นให้บอสใหม่เด้อว่าซะรถมันน้อยโพด เอาคันใหญ่ๆแน่นี่นะเฮ้ยนี่เพิ่นบ่มักบ่เฮ้ยนี่ ได้แล้วเพิ่นเอาแบบนี้ เพิ่นบ่มักเพิ่นอ้างมักแบบนี้เด้ได้ทั้งคันใหญ่คันน้อยเออสุดยอดเลย เพิ่นมักพี่น้องเอ้ยมักตัวนี้ น้องบอสได้โหลดสุดหนึ่ง ป้าป้าได้ส่งแหละสองโตเลาะบ่พอ10 นาทีพากันเสียงเงินไหววีไหววี อีหลาแบบนี้ได้อีหลาบ่มักบ่ล่ะ นี่ขายาวมักอยู่ ฮะ งามได้ล่ะอีหลาพันได้ได้แบบนี้เอาบ่ เอาบ่ตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาแทกให้ลูกด้วยค่ะ ส่งออกงานบ่ค่อยมีแต่แบบนี้
โอ้ยนี่พอดีเลย พอดีเลยได้ส่งงามแล้วเด็
แม่นบ่
ง่ายนี่ใส่สะดวกสบายนี่ยางยืด
ตามหาของกินพี่น้องโซนกลางมีแต่เสื้อผ้าโซนของกินสิอยู่ขอบพี่น้อง ขอบทางเขาพี่น้องทางเขาทางหมู่บ้านเขาเจ้า เป็นของอยู่ของกินอันนี้ เป็นอันนี้เป็นหั่นข้าวจี่แซ่บว่าซะ มีไอศครีมมะพร้าวนำ เออ สะพอน้องบูมสั่ง น้องบูมว่าเอาไอศครีมมะพร้าวให้แหน่เด้อซะ โอ้ มันสิบ่เปื่อยซะบ่ เพื่อมาฮอดบ้าน ต้น โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาขายดีแท้ ถามมันก็ คนขายเครื่องก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย สุดเล่ง แม่ค้าชาวขายก็หลายอยู่ หมากหยังอันนี้ หมากอิหยัง หมากเกาลัดบ่ หมากเกาลัดบ่ หมากอีหยังอันนี้ หมากเกาลัด หมาก คล้ายๆ หมากเกาลัดแต่บ่แม่น บ้านเฮาเอิ้นหมากหยัง หมากก่อ เออ ที่มันเป็นตามดงตามป่าน่ะเนาะ เออ เออ เออ
เมือก่อนเด้อ เมือมา มา มา มาแม่เลือก เมือ เมือ เมือเฮือนแม่เรียก ไป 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 ไปเจอเกิบแล้วนี่ เกิบนี่เกิบ
เป็นตาม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> คันเงินหลายเป็นลอตตะเลาะอยู่ โอ้ย เห็นหยังก็อยากได้ เห็นเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงามๆ นี่ เสื้อทหารนี่ก็เท่ มีแต่ตัวเท่ๆ ตอนสิซื้อมีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ้ย พอซื้อไปแล้วก็ โอ้ย ใส่คือบ่เห็นงามบ่วะ ยาวสุดเหล่งสุดเหยียดเลยพี่น้อง อ่ะ สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี รอชมคลิปหน้าเด้อ หม่องสาวแพงกับอันครอบครัวสิมานั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติคักแท้พู้ ธรรมชาติคักอีหลี
อ้าว นั่น
โซนของกินอยู่พุ้นขายเป็นจุ่มบักหลายหนึ่ง
จ้อง
เออ เออ ทางออก ทางเข้าวัด